คุณต้องตัดสินใจรวยเร็ว ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือมีเวลาดูแลคนที่คุณรัก คุณพ่อของคุณ คุณแม่ของคุณ ลูกของคุณ ภรรยาของคุณ หรือทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น สิ่งที่ทำให้คุณรวยเร็ว นอกจากคุณทำงานที่คุณรัก งานที่คุณชอบแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คุณรวยเร็ว คือพลังทวี คุณต้องรู้จักการใช้พลังทวี คือการที่ทำงานรอบเดียว แล้วสามารถหาเงินได้หลายรอบ ถ้าวันนี้คุณต้องออกแรงหนึ่งครั้ง แล้วได้เงินหนึ่งครั้ง คุณจะไม่มีทางรวยเร็ว และวันนี้คุณต้องทำออนไลน์เท่านั้น เพราะการที่คุณทำออนไลน์ มันจะทำให้คุณสามารถทำงานรอบเดียว แล้วสามารถหาเงินได้หลายรอบ คุณต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ถ้าวันนี้คุณไม่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มันจะทำให้คุณทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบ หรือคุณต้องไปเป็นลูกน้องคนอื่น ถ้าคุณต้องการรวย คุณต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง และที่สำคัญธุรกิจนั้นต้องเป็นธุรกิจที่ไม่มีคู่แข่ง เพราะถ้ามีคู่แข่ง มันจะทำให้คุณรวยได้ยาก ดังนั้นคุณต้องทำคอร์สออนไลน์ เพราะการทำคอร์สออนไลน์มันจะทำให้คุณไม่มีคู่แข่ง และทำงานรอบเดียว แล้วสามารถหาเงินได้หลายรอบ และเป็นธุรกิจที่ไม่มีต้นทุน หรือลงทุนน้อยที่สุด ถ้าคุณต้องไปเปิดร้าน หรือไปลงทุนอะไรสักอย่าง คุณต้องมีเงินทุน แต่การทำออนไลน์ หรือทำคอร์สออนไลน์ มันจะทำให้คุณลงทุนน้อยที่สุด หรือไม่ต้องลงทุน แต่ที่สำคัญคือมันทำให้คุณสามารถทำงานรอบเดียว แล้วสามารถหาเงินได้หลายรอบ นี่แหละคือการรู้จักใช้พลังทวี และจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรวยเร็ว และเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จของคุณได้เร็วที่สุดในยุคนี้ และวันนี้ครูไก่โต้งมีคอร์ส 7 วิชาปลดล็อกออนไลน์มือใหม่ ให้รวยเร็ว ที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตและรวยเร็ว ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ต้องการจะดูแลพ่อแม่คนที่คุณรักให้มีชีวิตดีขึ้น คุณต้องรวยเร็ว คอร์สนี้จะสอนให้คุณสามารถสร้างคอร์สออนไลน์ที่เป็นพลังทวีที่ทำให้คุณทำงานรอบเดียว แล้วสามารถสร้างเงินได้ตลอดชีวิต ปกติราคา 9,900 วันนี้ถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วแคปหน้าจอทักมาที่ LINE แอดคุณจะได้รับราคาพิเศษเพียง 4,900 บาทเท่านั้น ถ้าวันนี้คุณไม่อยากเป็นหนึ่งคนที่เสียเวลาลองผิดลองถูก แล้วยังไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือไม่ เรามาเจอกันวันที่ 13 สิงหา เราจะเรียนกันผ่านออนไลน์ผ่าน Facebook กลุ่มปิด และคุณจะมีครูไก่โต้งเป็นที่ปรึกษาจนกว่าว่าคุณจะสร้างคอร์สออนไลน์ และทำให้คุณสามารถหาเงินได้ แล้วเรามาเจอกันสำหรับคนที่ต้องการจะรวยเร็วและต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต